มีบินยูโอเคเอ่อมาเล่นใงฝั่งของเจเกอร์เนาะอกูรู้แหละว่ามันโิดมาตรงเนี้ยนโดมาตรงเนี้ยติดปวนแนวติดปวนแนว เราแกเดี๋ยวมาก่อนเนาะไปยึดคัดอ้อมทำโอเคเดี๋ยวมาไล่ที่มาก่อนนี้เอาไปซ่อมหมเลยตอนแรกนึกว่าโดดน้ำมันเห็นเครื่องบินผ่านงัน Grenadiers assembled. Grenadiers, grab your gear. Ready to oh, start. Grenadiers ready. Move or die, Kinder. HMG fire. Come up, Pick up your feet. We need that point. Commandant, hold you for now. Location okay, ready to secure. secure. We march, Grenadiers, quit your Sure, We can capture them. Without Kinder, like you really care.

พยายามโดดพยายามโดดตับไม่ให้ไม่มาทำเกมได้ทำมา เห็นรึเล่ขอบอะไรขอบอะไรเดี๋ยวค่เอาคันขาดเข้าปามาสอกองเนาะใช้ระยะมองถึงสองให้เป็นประโยชน์นะนี่ครับร้อย

ไอ้เจ๊กเกอร์เจเกอร์ปืนกลสองแล้วเจอปืนกลสองขึ้นบ้านดปบ่อยดีกว่าถึงถ้าข้นารผมจะพยายามไม่วิ่งไปแนวสัตว์ปืบ่อยนะ้วจะหลอดได พวกกวิ่งไปแล้วจะเดินกับรบิดทีเดียวตายนี่ครับโอเคทุวัน

เอาอีกตัวหนึ่งเอามาที่นี่

แคปนู่นไม่มึงมาแคปนี่ก่อนรู้สึกลืมันขาดกลัวๆแล้พุ่มมายิงข้ามึงไปแคปนู่นมึงมาแคปนีนมมบบนน่มึงมาแคปนั่นตะกูลืมยูนิตตายเอาเฮียอะไรไปรอด 8 centimeter mortar is ready to provide support. Commandant, territory sector lost. The adversary is trying to take one of our points. Even. Enemy uh... have captured a victory point. <laughs>

Okay, so we're to burst. So, we're moving. Light Infantry. Light on station. Enemy forces have claimed our territory. เอาคบไปยิงไปคุยกับพี่หน่อยเดี๋ยวคุบ้านหลังสดท้ายได้ดีกว่ายีไปละเอ่อสวัสดีครับ đi bên đi yang ngang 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 ินมั่วเดินกันมั่วมากเลยตอนนี้ไปดักมันเดี๋ยวต่อไปน่าจะขลกโอ้ได้ตัวหนึ่งไปดักปดักดักว e ล์ฟเยอร์ดเก c น่ี่นี e คือกูต right ้องตามยิงมันจนถูกดล่าฟ้าเกี่ยวใช่ไหมมึงไปนู่นมึงกลับเลย แล้วก็มึงกลับด้วยเหตุร่มทุกตัวว่าดาวตัวจริงจะตายอ่ะเฮ้ยจกีเด็ดครับนี่มานี่ เอาผู้ไปคุกก็ได้ผมเองมึงไม่เป็นน้องชอบปะไปลุยเรดิโอคาด้วยนี่มีข้อออนบอร์ดนี่กลับไป

แกมันด่าจะมิยุกคูจะพิยุกคูออกไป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 อยาเอาเวลาไปปั๊บไปแม่เจ้างอีกมึงก็ต้องเสียตจ <laughs> <inaudible> <inaudible> Oops. the the Panzer is ready. Sectors are isolated. We have cut off. จะมีต oh, ัวตายของก็ไม่แปลกอะทุกอย่างมันขึ้นเร็วมากตายเขาแก่ะดีครับเพื่อนน

ก็นี่นี่แมวนี่นี่เออนี่แก้ปัญหาเรื่อง MP มหมดเลยเ็นเพบาร์ไปนี่ตังนี้ตังนี้ก็โอ้ เขามันเดินมาถึงแล้วโอเคพวกเดี๋ยวทายเตเกอร์เขาเป็นตัวไอ้นี่ไปแต่ได้จะหลังรถถังซาฟีต้องกลัวเหรอ ครับวิวผ่านห้าไปงปั่นเกินพราโมไปเอปืนกลมาด้วยคุณผ่านเกินเลยสวัสดีครับ ตารางน่าจะเอาอยู่ละกันสุดมโดิโอเคไปครับท่องก่อนดีจับดีกูทำอะไรไม่ได้เหรอฮ กอปพันธ์ที่3สิบพร้อมแล้วแล้วก็ขาเจกเกอร์นีเอาไปทิ้งในบ้านเลยวันดีวันดีเกไล เจเกอร์ไลท์อินฟอนทรีออนสเตชันไม่ยุบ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 เดี๋ยวขุดบังเกอร์ป้อมไปสำหลับนครับวายยิงไม่โดนเป็นหลักทีๆหน่อยอ่า สวัสดีครับกำลังรออยู่มุจะอยู่กับชินชาใส่แล้วนี่สวยไอต่อสอ,องอ,งอ,งอ,อ,งองหนึ่งนี่เมาอันนี้เมาผูไม่ทันอยู่ในค้าเกินโดดปืนกลมาน ปืนกลมาปวดหน้าบ้านดูถอนง่ายอยู่แล้วไม่มีคนป้อกันอะ่ะแล้วแบมักแ,บ,บ,แบ,บมักมีอยู่นี่แล้วมองตอนต้นเกมด้วยแบคือถ้าไม่ไม่กาณีไม่ออกขาาอ่าตาขาดนะต้องมีช่างช่างะะอะไรมาอฟิลสง่งเออวสวยสวยตากีแต่